ครับ สวัสดีเพื่อนๆนะนะตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ไปออกทริปกันตอนบ่ายครับผม วันนี้ไม่มีอะไรทำก็เลย จะคว้าเบ็ดไปลองตกปลาดูนะครับ จะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผม
ปามาแข่งสิบบาทด้วยกัน
นั่นแหละ
นี่ไงสิบบาทเอามาดิ เผื่อซื้อแรมระเบิดไม่พอเผื่ออาหารอันนี้ไม่พอ ไม่ได้เอาตังค์มาด้วยลืมของเมียมาเลยเอ้ย
นี่ครับ เราพามาดูเหยื่อนะครับ อันนี้ร้าน ขวัญเลียมนะครับ อุปกรณ์ตกปลา นี่นะครับ เหยื่อตกปลามีหลายยี่ห้อนะฮะ สำหรับมือใหม่มือสมัครเล่นที่ไม่ได้เตรียมเหยื่อมานะครับ มาหาเลือก ซื้อกันได้เลยนะครับ ที่เขื่อนป่าสักนะฮะ
เอาอะไรวะนี่อันนี้
วันนี้ผมก็ไม่ได้เตรียมเหยื่อมานะครับ ผมก็จะใช้ นี่ครับลำระเบิดของฟินฟ็อก
อันนี้ นี่นี่อันนี้ของใครเนี่ย ฝานดูฝาไปรู้แล้ว
นี่ อ่ะ มีครับเครื่องดื่มอาหารมาม่ามาเมอร์มีหมดนะครับ นี่ครับเจ้าของร้านครับ อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ ขวัญเลียมนะครับ อุปกรณ์ตกปลา มีอาหารตกปลาทุกชนิดนะครับ ตู้เติมเงินก็มีครับบุญเติม โอ้ บรรยากาศริมเขื่อนนะครับ ที่เขาพระ นะ ด้านนอกที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่ก็มีหมายหลายหมายนะครับ ที่มองเห็นไกลๆนั่นก็คือนานาตกปลานะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแต่เข้าไปด้านนี้ครับด้านซ้ายมือ ขับรถเข้าไปในนี้ เลยวัดเขาพระไปหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวลงไปดูที่ว่าหมายประจำที่เราเคยไปลงมีใครไปลงหรือยัง เอาไว้ ถึงหมายแล้วค่อย ติด ดูกันใหม่อีกทีนะครับผม ไปกันต่อครับผม เต็มเลยครับ รถ นานาตกปลา ตอนนี้หมายที่เรามาลงมีคนลงแล้วนะครับ เราต้องหาที่ลงใหม่ ครับเราถึงหมายแล้วนะครับนี่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ วันนี้เราไม่ได้ลงหมายเดิมนะครับพอดีคนเยอะ เราเลยเข้ามาข้างในนะครับหลังสุดเลยครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะตี เบ็ด เดี๋ยวขอ ตีเบ็ดก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ตีเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอดูผลงานครับผม นี่ดูภาพบรรยากาศครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับ อยู่ฝั่งโน้นฮะ ฝั่งโน้นน้ำมี่ครับน้ำมี่ นู่นฮะหนีความร้อนขึ้นมาอยู่ข้างบนนู่นครับ เห็นไหมครับเอาน้ำเวฟ ตีเบ็ดไปแล้วนะครับ ไม้แรก เดี๋ยวค่อยดูผลงานครับว่าจะมีตัวไหม ปลาน้อยหรือเปล่า สุกทีเดียว ว้าว รอบแรกก็ฟาวแล้วครับ ตะโกก โอ้นวล
ตะกองใหญ่ครับตะกองใหญ่ครับ
นี่ครับ แต้มสามนะครับ หน้าน้ำมี่ ตะโกกครับผม ตะโกก สี่ขีดได้ครับ
ปานกินตัวเล็กว่ะ
รอติดตามกันต่อไปครับ
เนาะ
เงียบเลยครับ วันนี้ต้องใส่จะฟาว นานามี่ไปสามแต้มแล้วครับ กำมังน้อยสองตัว ตะโกกใหญ่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวคอยดูกันต่อไปครับ ยังเงียบเหมือนเดิมครับพี่น้อง เนี่ย ฟาวครับผมวันนี้ ต้องรอดูฮะยังมีเวลา คอยดูกันต่อไปครับ นี่เป็นเวลายามเย็นนะครับ หกโมง ครึ่งนะครับ ดูฮะบรรยากาศ ปลากินดีครับดู นอน รอปลากินครับผม เดี๋ยวพาไปดูปลากันครับ วันนี้ได้แต่ปลาน้อยครับ อามี่เก็บเบ็ดแล้วนะ ได้กี่ตัววันนี้
เจ็ดแปดตัวครับ ปลาไซส์กำลังน้อยๆ
นี่ครับ นี่ นี่ ดูปลาครับ ได้วันนี้นะครับนี่ นี่ครับ พอได้ป่นอยู่ครับ ภาพบรรยากาศยามเย็นนะครับผม เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ หมายนี้เราไม่เคยมาเลย ว่าแล้วมันทำไมเงียบคนไม่มากัน คนจุกกันอยู่แต่ข้างนอก เพราะปลามันไม่เข้านี่เองปลาไม่ค่อยกิน ชะโดกวนด้วยครับ อยู่หน้าเวฟ เดี๋ยว ขอตัวเก็บสัมภาระก่อนนะครับ คงจะจบทริปกันเพียงเท่านี้แหละครับ ท่านใดที่จะมาก็ มาได้นะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เลือกหมายเอาตามใจชอบนะครับ อย่างน้อยๆก็มีปลากระมังปลาเล็กๆให้เราติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับ นี่นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าจะไปออกทริปกันที่ไหนคอยติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ